อ่ามาแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นตอนพิเศษนะครับ เราจะนำแนะนำการ์ดใหม่นะครับ Flesh and Blood นะครับ เป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับ รูปภาพสวยงามมากนะครับ คลิปนี้เนี่ยได้รับ พัสดุนะครับมาจาก Tortuga นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับ โดยที่ เนี่ยนะครับ เราจะแกะกล่องตัวนี้นะครับ ได้พัสดุมานะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับ การ์ด trading card game นะครับ โอเคนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ วันจันทร์เนี่ยผมจะทำการ์ด Magic นะครับ วันอังคารเนี่ยจะทำรีวิวมังงะและพาเที่ยวนะครับ วันพุธเนี่ยจะเป็นทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนะครับ วันพฤหัสจะเป็นเลโก้จีน วันศุกร์จะเป็นทามิยาเมื่อวานนะครับ เสาร์อาทิตย์อาจจะพักหรืออาจจะมีตอนพิเศษนะครับ และนี่คือตอนพิเศษนะครับ รายการทำอาหารหิวดึกจะมาตามสะดวก สวัสดีคุณโต้งนะครับ สวัสดีคุณเบิร์ตนะครับ ที่มาดูไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ทุกคนเตรียมตัวนะฮะ three sixty Art Entertainment Tortuga Art and Weird Cafe Flesh and Blood และ Jookkui Channel ภูมิใจเสนอ อ่า สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เข้าคลิปกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ฝากปรบมือให้จุ๊กกุ่ยและน้องแมวนิดนึงนะครับ น่าวันนี้ก็เป็นไลฟ์นะครับ อ่า วันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ คุณโต้งสวัสดี คุณเบิร์ตสวัสดีบอกว่าวันนี้มาเร็วเคมเร็วนะครับ อ่า นะครับ บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยกล่องอันนี้เนี่ยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เป็นโซ่สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ โคตรเท่เลยฮะ เนี่ยครับ ส่งมาจาก Tortuga นะครับ คือเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ถูกต้องของ Flesh and Blood Thailand นั่นเองนะครับ นี่ฮะ ผู้ส่ง Tortuga Art and Weird Cafe นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาแกะข้างนี้กัน ที่แรกกะว่าจะแกะข้างนี้นะครับ แต่เปลี่ยนใจแกะข้างนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาแปะมาข้างนี้นะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับ อ่า ขึ้นโลโก้ให้เขาหน่อยนะฮะ นี่ นะฮะ นี่นะครับ ที หกสิบ Art แล้วก็ Tortuga นะครับ อ่า โอเค ตัดเลยนะฮะ ฟ้าบอันนี้คือการ์ดภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Flesh and Blood นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า ปกติเนี่ยผมจะทำเป็น Magic the Gathering เนอะถ้าใครเคยเล่น Magic the Gathering เนี่ยก็ต้องรู้จัก เป็นธรรมดานะครับ เสียวโดนนิ้วมาก ค่อยๆตัดนะฮะ <laughs> เสียวโดนนิ้วมาก โอเค ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ วันนี้ค่อนข้างตื่นเต้น เพราะว่า อื เนี่ยครับ คือบอกตามตรงเนี่ยว่าผมเจอใน Facebook นะครับ มันขึ้นโฆษณาขึ้นมานะครับ เป็นการ์ด Flesh and Blood ผมก็จริงๆอ่ะรู้จักมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ไม่ได้ รู้สึก อะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอเห็นตัวอย่างการ์ดนะครับ ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ นี่ฮะ เปิดมาปุ๊บฮะ ฟ้าบอุ้ย เนี่ยครับ นี่โลโก้ Tortuga สวยงามเลยนะฮะ เหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไร Treasure Box Treasure Box อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ อ่า โอเคนะฮะ นี่ฮะ แกะมานะครับ ในกล่องก็มี กันกระแทกอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทาง Tortuga มากๆนะครับอ่า นะครับ นี่คือพัสดุของเราในวันนี้นะครับ นี่ น่ารักมาก เข้าใจว่าเป็น starter deck นะครับ เข้าใจว่าเป็น starter deck แต่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรมา เพราะว่าผมติดต่อเขาไป บอกว่าอยากได้ demo นะครับ อยากได้ demo นะครับ อ่า เนี่ยครับ ฟ้าบอ่า มีทั้งหมด สาม อัน สาม ชิ้นนะฮะ คุณต้องบอกว่าเพิ่งเห็นโพสต์ใน YouTube ตอนทุ่ม สี่สิบห้า เกือบไม่ทัน คุณชุติแบงค์บอกสวัสดีครับเฮียเจบอกมาทันไหม นะครับเฮียเจบอกสวัสดีอ่าคุณชุติแบงค์บอกว่าอ๋อกล่องเล็กไว้เล่นแบบบลิสนะครับอ่าเฮียเจหิวดึกนะครับคุณอภิวิทย์นะครับขอบคุณทุกท่านที่มานะครับขึ้นหน้าจอให้ดูนิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาดูสดกันนะครับอ่าโอเคนะฮะตัดเลยนะครับเขาจะมีนี่ครับ Blitz Deck นะครับเขียนว่า Blitz นะครับโดยที่ รายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ลงลึกแล้วกันผมบอกแค่ว่ามันจะมีสอง format นะครับรูปแบบการเล่นจะมีอยู่สอง format คือแบบ Construct อะไรสักอย่างที่แบบว่าเขาแข่งกันระดับระดับโลกนะครับอันนี้ผมยังไม่ลงลึกแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวไว้ ให้ดูความสวยงามของการ์ดก่อนแล้วเราค่อยว่ากันคลิปต่อๆไปนะครับนี่ฮะนี่คือ Blitz Deck นะครับ อันนี้เป็น Simplify Rule for Beginner อ่า Learn to Play Video อ่านะครับโอเคอันนี้น่าน่าจะเป็น demo แหละผมว่านะครับอันนี้น่าจะเป็น demo เดี๋ยวเราแกะ demo กันก่อนเพราะคิดว่าสองอันนี้น่าจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับอ่าไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ คุณซิดบอกว่าสวัสดีครับคุณต้องบอกว่ายังไม่มีการ์ด Magic มาเปิดเหรอครับชุดใหม่ยังฮะคุณเฟิร์สป๊อปบอกให้อ่าคุณเชนบอกการ์ดอะไรครับ Flesh and Blood ครับผมเนี่ยฮะ Flesh and Blood อ่า Flesh and Blood นะครับ ต้องขอบคุณทาง Tortuga ด้วยฮะนี่ครับแกะ ปั๊บอ่า จริงๆเขามี strap ให้ดึงนะครับ มีมี strap ให้ดึงอ่าโอ้ การ์ดสวยกว่าที่ผมคิดไว้นะครับนี่ฮะ วิงวิงฮะการวิงวิงเดี๋ยวผมขอดมหน่อย กลิ่นเฉพาะตัวครับกลิ่นหมึกไม่เหมือน Magic the Gathering ฮะ คือผมจะบอกก่อนว่าผมเป็นคนเล่น Magic the Gathering นะครับ <laughs> กลิ่นไม่เหมือนฮะเนี่ยครับมีตัว ตัวละครครับผมอันนี้เป็นตัวละครข้างขวาเนี่ยจะเป็น life point นะครับนี่ ข้างขวานี้จะเป็น life point ข้างซ้ายนี่ไม่แน่ใจ <laughs> บอกแล้วบอกแล้วว่าผมเห็นว่าการ์ดการ์ดสวยนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจเลยว่าเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีนี่ครับ เอ่อนินจาฮีโร่ยังอ๋อรู้สึกว่าคำว่ายังเนี่ยก็คือจะไว้เล่นกับ Blitz Blitz Format นะครับถ้าเป็นตัวโตเต็มวัยเนี่ยเขาจะไปเล่นกับพวก Construct นะครับอันนี้เล่นแบบ Blitz นะครับ Your second attack end turn gain บวกหนึ่งแล้วก็มีรูปชูริเคน อ่านะครับเดี๋ยวต้องไปลองศึกษาดูอันนี้น่าจะเป็นตัวฮีโร่นะครับนี่นินจาฮีโร่นะครับนี่ไว้ไว้ตรงนี้ก่อน อ่านะครับต่อมาเป็น Attack อ่า เป็น Attack เป็นซอสนะครับคือเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นเนี่ยเป็นตัวฮีโร่นะครับแล้วเราสามารถถืออาวุธได้นะครับก็ ตัวละครเนี่ยมีสองมือนะครับก็จะสามารถถืออาวุธได้สองอย่างนะครับนี่คือ ninja weapon นะครับเป็นอาวุธแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น action ในการ attack นะครับ อันนี้เป็น weapon อันนี้เป็น action attack อ่าอันนี้เป็น attack นะครับจะให้ดูว่าการ์ดมันสวยนะครับนี่ก็ attack attack ครับผม attack attack ก็เหมือนกับเป็นการ action นะครับก็คือแบบนี้ฮะ if flying kick is play as chain link สาม or higher is gain บวกสองนะครับนี่ฮะการ์ดชื่อ flying kick นะครับอ่า อันนี้ก็เป็น attack ครับผมอ่าการ์ดจะมีหลายประเภทอันนี้มี generic attack action นะครับโดยที่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปศึกษากันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมไปศึกษามาก่อนแล้วเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนะครับวันนี้เราให้ดูความสวยงามของการ์ดก่อนนะครับ attack attack action เท่าที่ผมเห็นมานะครับก็คืออ๋อมี defense action defense reaction ด้วยนะครับอันนี้เป็น ninja action คือจะบอกก่อนว่า อ่ามันจะมีเขาเรียกว่าการ์ดเผ่าใช่ไหมครับเขาเรียกว่าการ์ดเผ่าตัว ฮีโร่เนี่ยเป็นเผ่าไหนเนี่ย การ์ดที่มีคำว่าเผ่านั้นน่ะอ่าสมมุติว่าเผ่านี้เป็นเผ่านินจานะครับถ้ามีคำว่านินจาคือเล่นกับฮีโร่ที่เป็นนินจาได้เท่าได้เท่านั้นครับถ้าเป็น การ์ดที่ไม่ได้บอกเนี่ยครับเนี่ย generic อันเนี้ยคือใส่ ฮีโร่ตัวไหนก็ได้มันจะมี warrior มี อะไรประมาณนี้ครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยมี Warrior กับนินจาครับผม อาจารย์เป้สวัสดีครับ คุณเชนบอกค่าไล่หรือเปล่า อ่า คุณเชนบอกว่าเล่น Magic อยู่ Plat สองแล้วอยากขึ้น Diamond คุณต้องบอกว่าเห็นช่องฝรั่งเปิดชุด Horizon ทู ได้ Mythic เป็นสิบใบเลยครับผม นะฮะคุณเชนบอกว่าคิดถึงการ์ด Buddyfight คุณเชนบอกว่าคุณชุติแบงค์บอกว่าน่าซื้อเก็บไว้เหมือนกันนี่ฮะก็ให้ดูฮะ ด้านหลังฮะสวยมากเลยนะครับนี่ฮะ Flesh and Blood สวยมากครับ ก็ขนาดไซส์การ์ดนะครับ ขนาดของการ์ดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นมาตรฐานเท่ากับ Magic เดี๋ยวไงลองเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเอาการ์ด Magic มาเทียบฮะ เทียบไซส์กันครับ เทียบไซส์กัน อ่านี่ครับ นี่คือกล่องการ์ด Magic ที่ผมเก็บไว้นะครับ เนี่ยครับอ่ะ ฟ้าบ เท่ากันไปฮะเนี่ยฮะขนาดไซส์ความสูงครับ เท่ากันอ่าความกว้างครับ เท่ากันเรียกได้ว่า นะครับเรียก เรียกได้ว่าถ้า sleeve ใส่การ์ด Magic ได้ก็ใส่การ์ด Flesh and Blood ได้ครับผมอ่า นะครับพูดง่ายคือใส่ sleeve ไซส์เดียวกันครับ การ์ดเท่ากันอ่าอยากใส่ซอง ก็เอาซอง Magic มาใส่ได้เหมือนกันเปี๊ยบฮะไซส์เท่ากันเลย นะครับคุณซิดบอกว่าการ์ดสวยดีครับน้องน้อยบอกสวัสดีพี่กุย คุณชุติแบงบอกว่าเลงฮีโร่ Runeblade อยู่อ่าเลงฮีโร่ Runeblade อยู่ นะครับนี่เป็นการ์ดที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมาสอนวิธีเล่นนะครับ วันนี้เราเปิดเปิดซองกันก่อน เปิดกล่องกันก่อนนะครับอ่า ตัวข้างใต้ข้างใต้กล่องนะครับ มีใบนี้มาให้ด้วย นะครับ มีใบนี้มาให้ด้วย คุณเชนบอกว่า generic ใน Buddyfight สามารถใส่ได้ทุกทุก world นะครับ คุณเชนบอกว่าผมว่าขนาดเท่ากัน อ่าเนี่ยครับ เอ่อเขาจะมี เนี่ยอะไรพับมาเล็กๆนะครับ พับมาเล็กๆเดี๋ยว เหมือนจะติดอยู่ เหมือนจะติดอยู่ อ่าโอเคเขามีกาวฮะ มีกาวนี่ นะครับ มีกาวเล็กๆอยู่ อ๋อเนี่ยครับ อันนี้คือ อ่านะครับ game setup คือรูปแบบในการวางการ์ดนะครับนี่ฮะ นี่ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยฮีโร่จะอยู่ตรงกลาง เห็นไหมฮะ weapon ซ้าย weapon ขวา แล้วก็ตรงนี้จะเป็น arsenal ฮะ arsenal ก็คือกองการ์ดใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่เนอะเออนะครับ แล้วก็มี pitch มี deck มี graveyard มี banish นะครับ มีอะไรเนี่ย Chest นะครับ chest ก็คือไปใส่ชุดเกราะหน้าอกนะครับ arm ก็คือแขน head ก็คือหัว leg ก็คือขานะครับพูดพูดง่ายๆเนี่ยเราจะเล่นแบบว่าตัวเราเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นฮีโร่นะครับจะใส่ชุดเกราะครับมีอาวุธซ้ายขวา มีอาวุธซ้ายขวานะครับมีใส่เกราะหัวเกราะอกเกราะแขนเกราะขาได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะทำ action นะครับ คุณชุติแบงค์บอกว่าอาร์เซนอลคือเอาการ์ดบนมือไปหมอบไว้ครับอ๋อโอเคเพราะว่ากองกองการ์ดมาอยู่นี่นะครับ deck อยู่นี่นะครับ graveyard ก็คือการ์ดที่ใช้แล้วเนอะอาร์เซนอลก็คือเอาการ์ดไปหมอบเอาไว้อ่าแต่ถามว่าไปหมอบเอาไว้ทำไมเดี๋ยวไว้เราไว้ว่ากันอีกทีนะครับอ่านะครับเปิดออกมาปุ๊บ ฟ้าบเนี่ยฮะ เขาก็จะแนะนำครับผมเนี่ยฮะ Ninja Action Attack นะครับนี่ Ninja Action Attack นะครับข้างขวาบนคือ Cost คือ มีตัวสีแดงเนี้ยต้องการในการเล่นการ์ดนี้นะครับซ้ายบนนี่คือ Pitch นะครับซ้ายบนนี่คือ Pitch บอกว่า ถ้าเรา pitch การ์ดแล้วเราจะได้ mana อ่าถ้าเป็นการ์ด magic ก็มา mana ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่า mana เหมือนกันหรือเปล่านะครับ Defense สามนี่คือ uh, the damage this card can prevent if used to defense เป็นถ้าเราเอาการ์ดนี้ไป defense นะครับจะเป็น damage ที่เราสามารถ defense ได้ power ก็คือ ความเสียหายที่การ์ดนี้สามารถทำใส่ opponent hero ได้อ่าประมาณนี้ แล้วก็มีกฎพื้นฐานต่างๆนะครับเดี๋ยวไว้ผมศึกษาอีกทีแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับอ่า ผมคิดว่าสองอันนี้น่าจะเหมือนกันเพราะฉะนั้น แกะก็ได้ <laughs> แกะ แกะให้หมดเลยนะครับคาดว่าน่าจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่า นะครับลองดูลองดูนะครับ มันก็ต้องเล่นสองคนสิเนาะ นะฮะ เออเข้าใจว่าเหมือนเหมือนกันนะครับเข้าใจว่าเหมือนกันมีดาบนะฮะมี action ใช่ไหมฮะ Ninja Action Attack นะครับอ่าก็คือเป็นการ์ดประจำของชุดนินจาเผ่าเผ่านินจานะครับนี่ เหมือนกันนะเหมือนกันฮะ ตัวเกณฑ์ Scar for Scar เหมือนกันไหมอ่ะ เหมือนกันครับผมเหมือนกันเหมือนกัน Scar for Scar อ่ะเหมือนกันนะครับ สองสอง สองชุดเหมือนกันสองชุดเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดเริ่มต้นนะครับน่าจะเป็นชุด demo แต่ว่าอันนี้เนี่ยสิ เป็น Blitz Deck เลยนะครับรู้สึกว่าอันนี้เนี่ย ซื้อชุดนี้ซื้อกล่องนี้ปุ๊บเราจะเล่นได้เลยนะครับจะมีการ์ด เป็นตัวเต็มๆ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย อ่าเนี่ยครับ อันนี้ชื่อ โบตินไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเดี๋ยวจะมี คลิปแบบว่ารีวิววิธีการเล่นเต็มๆมาอีกครั้งนะครับ นะฮะน้อง พี เอ็ม บอกว่าพี่กุยเดี๋ยวส่งคลิปรีวิวทามิยาไปครับศุกร์หน้าพี่เอาลงด้วยอ่าคุณเชษบอกอาร์เซนอลคุกกี้ไม่ใช่อาร์เซนอลทีมฟุตบอลไม่ใช่เหรอ <laughs> นะครับโอเคตัดเลยดีกว่าวันนี้ผมจะตัดแบบ นี้แล้วกันนี่ตัดให้มันเสียวเล่น นี่ ฟ้าบฟุบ ฟ้าบฟุบอ่านะครับค่อยๆตัด ค่อยๆค่อยๆตัดเพราะว่ากล่องกล่องเขาสวยกล่องเขาสวยนะฮะเวลาผมตัดกล่องตัดการ์ดเนี่ยผมก็จะค่อยๆตัดงี้ครับนี่ สวยฮะสวยมาก นี่นี่นะครับวันนี้เราพูดถึงความสวยล้วนๆนะครับแล้วก็น่าเล่นด้วยนะครับ นอกจากนินจาเนี่ยยังมีอาชีพอื่นด้วยนะครับมีมีอาชีพอื่นด้วยมี warrior มีอะไรอย่างนี้ดูซิว่าตัวนี้จะเป็นอาชีพอะไร Light Warrior ครับข้างหลังเขียน เนี่ยฮะ Light Warrior อ่า Light Warrior นะครับ ฟ้าบโอ้โห อุ้ยมีฟอยล์ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่า Flesh and Blood มีฟอยล์ด้วยนะครับโอ้โหวิงวิง เนี่ยครับฟิงวิงวิงวิงสวยมากเลย สวยมากเลยอ่ะแล้วก็ซีลมาอย่างดีนะครับการ์ดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับสวยมาก อ๋อเขามีนี่ฮะเขามีให้ฉีกโอเค คัตเตอร์ไม่ต้องเลยฮะคัตเตอร์ไม่ต้องเลยเขามี pull pull strap นะฮะให้ดึงฉีกออกมาได้ ฟ้าบ อ่านี่นะครับ สวยมากเลยอันนี้เป็น Light Warrior Hero ยังนะครับอ่าแปลว่าไว้เล่น format Blitz ก็แน่นอนข้างหน้ากล่องก็เขียนว่า Blitz นะครับ โอ้โห Warrior Mentor Mentor น่าน่าต้องอ่านว่า Mentor มากมากกว่า Warrior Mentor นะครับอ่ามีความสามารถ Mentor you may only have อ๋อถ้าเป็นฮีโร่ถ้าฮีโร่เราเป็นยังถึงจะใส่ได้นะครับมันก็มีความข้อจำกัด แล้วแต่นะครับคุณรัตตินันบอกเพิ่งมาสวัสดีครับคุณชุติมาบอกว่าซื้อ booster มาเปิดเลยครับอ่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจนี่มาในกล่องนี้นะครับอ่า Warrior Weapon X นี่จะวงเล็บด้วยครับว่า หนึ่ง เอช หนึ่ง เอช คือ one hand ครับแปลว่าเราใส่หนึ่งมือเนี่ยอีกหนึ่งมือเรายังว่างอยู่นะครับอีกหนึ่งมือเรายังว่างอยู่ใส่ได้สองมือนะครับนี่ หนึ่ง เอช นะครับแล้วก็ถือ ข้างซ้ายถือขวานอันนึงข้างขวาถือขวานอีกอันนึงได้นะครับ Halo of Illumination อ่า ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลา อ๋อ เนี่ยครับ นี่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 ครับ มีตัว C เล็กๆ เนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะเป็น common นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ แล้วเพราะว่าทำไม เพราะว่าทำไม เพราะว่าถัดมานะครับ มันมีตัว R ครับ สีน้ำเงินเนี่ยฮะ นี่ ตัว R นี่น่าจะเป็น rare นะครับ นี่ น่าจะเป็น rare นะครับ แล้วก็อันนี้ common นะฮะ อันนี้เป็น Warrior Equipment Arm เนี่ยครับ นี่เอาไว้ใส่กับแขนนะครับ เอาไว้ใส่ที่แขนนะครับ ซึ่งตามตารางนี้ไงครับ นี่ตามตารางนี้ เนี่ยฮะ ตามตามตารางนี้ เนี่ยฮะ arm ฮะ แล้วก็ weapon ซ้ายขวาครับ เมื่อกี้ก็ถือขวานใช่ไหมฮะ ซ้ายขวา แล้วก็ตัว arm เนี่ยก็แปะเกาะแขนนะครับ นอกจากเกาะแขนแล้วก็มีเกาะอกนะฮะ มี chest นี่ครับ leg นะครับ นี่ครับ leg เอาไว้ใส่ขาได้ นะครับ นี่ attack ก็คือเป็นการ์ดโจมตี นี่ก็ attack attack ครับผม attack action attack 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 action อ่าเดี๋ยวผมหาการ์ดที่มันเป็นแบบว่า ใส่ชุดก่อนนะครับนี่ฮะสวยสวยเนอะสวยนะครับ Light action attack Light action Warrior action อ่าเป็น rare ด้วยนะครับ Warrior action เนี่ยใช้ได้เฉพาะ Warrior เอาไปใส่นินจาไม่ได้ใช่ไหมครับ Dutch Path Pilgrimage นะครับ Warrior Action อ่า Warrior Action อ่านะครับ สวยงามมาก สวยงามมากนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ตามตารางเมื่อกี้ใช่ไหมครับนี่ฮะตามตาราง เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น อาวุธสองข้าง นะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงนี้ อ่า น่า น่าจะเห็นนะครับ นี่ นะครับ อาวุธสองข้างซ้ายขวา นะครับ ก็ถือขวานใช่ไหมฮะ ถือขวานซ้ายขวา แล้วตัวฮีโร่อยู่อยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ ฮีโร่อยู่ตรงกลาง ถือดาบซ้ายขวา แล้วก็มีอาร์เซนอลคว่ำอยู่ตรงนี้ แล้วข้างซ้ายก็จะเป็น อ่า เกราะเนี่ยครับ มีเกราะหัว เนี่ยครับ นี่เกราะหัวใส่มงกุฎฮะ Halo of Illumination นะครับ ก็วางข้างบนประมาณนี้ เดี๋ยวผมเรียงกับโต๊ะละกัน อ่านะครับ นี่ฮีโร่ ถืออาวุธซ้ายขวา ใช่ไหมฮะ ถืออาวุธซ้ายขวา แล้วก็ chest นี่หน้าอกนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ตัวข้างซ้ายนี้ หน้าอก นะครับ แล้วก็ head ก็คือหัวนะครับ ใส่เกราะหัว แล้วก็อันนี้ครับ arms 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 ไว้ตรงนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ leg ก็ใส่ตรงนี้นี่ครับ อันนี้คือ set up ครบ เนี่ยครับ setup ครบตามตามรูปแบบของเขา อย่างนี้นะครับฮีโร่อยู่ตรงกลางนะครับอาวุธอยู่ซ้ายขวาแล้วก็จะมีตัว อาร์เซนอลคว่ำไว้ตรงข้างหลัง ฮีโร่นะครับอันนี้คือเกาะอกเกาะหัว เกาะแขนเกาะขาอ่าก็จะเล่นประมาณประมาณนี้นะครับแล้วตัวกองจั่วกองจั่วจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะตามอันนี้แล้วก็กองทิ้งจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับกองทิ้งจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี Banish กับ Pitch ด้วยยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไว้ค่อยดูกันอีกที นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็การ์ดก็มันวาวทุกอันเลย นะครับ คุณชุติแบงค์บอกว่าอารมณ์เหมือนผู้ฝึกสอนฮีโร่ที่เราเล่นเลย mentor นะครับอ่า mentor หรือ mentor อะไรประมาณนี้แหละนะครับนี่ฮะ full art ด้วยนะครับเป็นการ์ด full art ด้วย โฟกัสหน่อย อ่านะครับสวยงามนะฮะ เป็นตัว M นะครับเป็นตัว M อันนี้น่าจะเป็นมิด mythic rare นะครับน่าจะเป็น mythic rare ถ้าเทียบกับการ์ด Magic นะผมไม่รู้ระดับขั้นของการ์ด Flesh and Blood นะครับเดี๋ยวไว้ต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกอีกทีนะครับสวยงามมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ากล่องนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้มาคุยกันอีกทีนะครับรู้แค่ว่าสวยงามงดงามมากๆนะครับนี่ mentor อ่านะครับ น้องมูซาบอกมาแล้วอ่าคุณชุติแบงค์บอกว่าอาวุธจะมีแบบมือเดียวสองข้างกับอาวุธใหญ่ถือถือสองมือด้วยนะครับอ่า น้องมูซาบอกว่าเพิ่งซ้อมฟุตบอลเสร็จโอเคนะฮะ ใครมีคำถามอะไรไหมไหมครับนะฮะนี่ Blitz Deck อ่าถามว่า Blitz Deck มีกี่ใบใช่ไหมครับอ่านับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดใบเหรอ นะครับแล้วก็มีการ์ดอันนี้ส่วนตัวที่เป็นน่าจะเป็น demo นะครับน่าจะเป็น demo นินจาฮีโร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองใบครับ อ่าตัว demo จะมีสามสิบสองใบอันนี้มีสี่สิบเจ็ดใบซึ่งรู้สึกว่า เรื่องไอ้จำนวน deck เนี่ยจะมีการ์ดต่อ deck เท่าไหร่ อ่า format Blitz ต้องมีกี่ใบ มีกี่ก๊อปปี้ถ้าผมจำจำไม่ผิดนะใส่ชื่อซ้ำกันได้สามใบ นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มา ใน live event ของเราวันนี้นะครับ นะฮะ ให้ดูการ์ดตัวฮีโร่กันอีกทีนะครับสวยงามมากตัวนี้เป็นฮีโร่ยังนะครับนี่ รู้สึกว่าการ์ดชุดการ์ดนี้จะออกมาทั้งหมดสี่ชุดแล้วนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวใน description น่ะแล้วก็ในตัวปักหมุดนะครับเดี๋ยวจะเอารายละเอียดนะครับมาแปะไว้ให้นะครับเพื่อนๆลองตามไปดูกันได้นะครับ อ่านะครับ ถ้าตามตามไปดูก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าดูมาจากจุ๊กกุ่ยนะครับจะขอบพระคุณมากๆนะครับนี่ฮะสวยงามมาก วิงวิงเลยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ Flesh and Blood นะครับการ์ดสวยมาก การ์ดสวยมากนะครับนี่ น้องมูซาบอกว่าอยากให้พี่รีวิวรถแบบเต็มได้ไหมครับต้องถ่ายยังไง <laughs> อีกยาวนานเลยครับน้องมูซานะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า Flesh and Blood ครับผม ฟ้าบ จุกกุยและน้องแมวขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับวันนี้อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็เออไม่รู้ ว่าเพื่อนๆจะสนใจแค่ไหนอ่านะครับถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับสวัสดีครับเอาโทรมา